พี่น้องชาวราศีกรกฎครับในช่วงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภโอกาสที่ท่านจะพลิกชีวิตโอกาสที่ท่านจะได้รับทรัพย์สินมั่นคงร่ำรวยโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเปิดกว้างขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆเรียนรู้พัฒนาแล้วมาดูกันว่ารายละเอียดของดวงต่างๆจะเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางชีวิตข้อคิดคติเตือนใจ เป็นแนวทางไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับหน้าที่การงานวิถีการดำเนินชีวิตของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Lover นะครับ Lover คือประเด็นของสิ่งที่ ควรจะเป็นควรจะทำหรือว่าแนวโน้มที่ท่านจะต้องทำเส้นทางของอาชีพการงานใดๆก็ตามที่พี่น้องชาวราศีกรกฎต้องการท่านต้องทำ ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทใจแบบรักสุดๆชอบสุดๆนะครับนี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับคนที่ทำอะไรแบบ เฉยๆหรือว่าไม่เอาจริงเอาจัง ท่านก็จะได้รับผลที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการเท่าไหร่นักนะครับสิ่งที่ท่านชอบท่านจะได้ทุ่มเทสิ่งที่ท่านรักท่านจะได้ทำในสิ่งนั้นแบบเต็มที่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเก้า ไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของการงานมาครบนะครับ งานประจำ งานอิสระอาชีพเสริม ที่ตามเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับบางคนทำงานอาชีพเดียวไม่พอต้องมีอาชีพที่สองที่สามนะครับเพื่อความมั่นคงนะครับท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้หรือไม่ก็มีปัญหาบ้างในเรื่องของการจัดการบริหารเวลาการทุ่มเทเพื่อการทำงานอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับคือมีงานเยอะคนที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาตลอดนะครับทำงานที่ประจำอยู่แล้วก็จะมีอาชีพเสริมตามมาด้วยนะครับ จัดการเวลาบริหารเวลาควบคู่กันไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นสิบเหรียญการงานการเงินมาพร้อมนะครับการงานคือมีโอกาสที่จะได้สร้างงานสร้างอาชีพแบบมีแผนงานรองรับไม่ใช่ทำอะไรแบบสเปะสปะไม่ใช่ว่าทำตามใจชอบอย่างเดียวแต่ว่าท่านจะเติบโตได้มั่นคงได้ ตรงที่ทำงานแบบมีแบบแผนมีการจัดการมีการบริหารก่อนไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระการลงทุนใดๆก็ตามนะครับคิดวางแผนจัดการแล้วการเงินก็จะดีขึ้นนะครับรายรับมีการวางแผนดีๆลงทุนอย่างไรจะให้เกิดประโยชน์ต่อไปนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับแนวโน้มโอกาสของการงานคือเติบโตมั่นคงมีการจัดการมีการวางแผนที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าถ้วยเก้าถ้วยคือเป็นเรื่องรวมๆเป็นกิจกรรมเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สินด้วยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนพี่น้องชาวราศีกรกฎจะมีกิจกรรมมีการพบปะกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าอบรมเรียนรู้หรือว่าการที่จะทำงานที่เป็นหมู่คณะคนเยอะๆนะครับนั่นเป็นการที่สร้างรายได้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องทำงานในส่วนนี้ด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีปัญหาบางคนมาทำให้เกิดความเสียหายต่อเรื่องงานด้วยต่อการเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารสัญญาใดๆก็ตามขอให้ตรวจสอบดูดีๆป้องกันข้อผิดพลาดไว้ด้วยจะเป็นการดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งเหรียญเป็นเส้นทางของการเงินที่เริ่มเปิดนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเงินมันฝืดเงินมัน ไม่ค่อยมีหรือว่ามีภาระหนี้สินอะไรต่างๆกำลังรอคอยเงินนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้เปิดเส้นทางการเงินได้นะครับจะมีเงินหมุนเข้ามามีการลงทุนและมีผลตอบรับที่ดีมีรายได้มี ความเคลื่อนไหวของการเงินที่น่าพอใจนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะวางแผนจัดการบริหารอย่างไรละเพราะว่าเงินมีนะครับเงินมีบางคนใช้จ่ายแบบไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดผลเสียได้เหมือนกันนะครับจัดการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบในการลงทุนในการที่จะทำอะไรก็ตามนะครับแล้วท่านก็จะมีโอกาส ของความมั่นคงต่อไปครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นแปดเหรียญแปดเหรียญคือโอกาสดีที่เติมเข้ามานะครับอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคล ประสบการณ์หรือว่าความรู้พิเศษพิเศษบางอย่างที่ท่านมีนั่นเนี่ยท่านสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้อาชีพอิสระได้และก็มีโอกาส ในการที่จะได้รับผล ในเรื่องของรายได้การเงินดีเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีไอเดียดีๆมีความคิดดีๆมีประสบการณ์ดีๆลองเอาไปคิดและก็ทำลงมือทำหารายได้เสริมและท่านมีโอกาสนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนของความรัก เป็นสิบไม้เท้านะครับนี่มองทางด้านของครอบครัวเป็นจุดเด่น นะครับงานเยอะงานมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนคือทำงานเยอะมีงานเข้ามาตลอดนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีการจัดการบริหารการงานคือมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนั่นหมายถึงภาพรวมๆของการเงินก็จะตามมาด้วยนะครับครอบครัวมั่นคงขึ้นนะครับอันนี้ส่วนที่เป็นจุดดีจุดเด่นของครอบครัวนะครับงานดีเงินดีมีความมั่นคงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าถ้วยนะครับในส่วนที่เราบอกว่าดีเมื่อสักครู่นะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจหงุดหงิดไม่พอใจหรือว่า ประเด็นที่เติมเต็มความรู้สึกทางใจก็อาจจะขาดหายไปบ้าง นะครับโดยเฉพาะคนที่ทุ่มเทเพื่อความรักแบบต้องการความรักตอบแทนมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับคนรักของท่านอาจจะทุ่มเทไปเพื่องานมากจนเกินไปไม่มีเวลาให้กับท่านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่ไม่ดีด้วยนะครับมองในจุดที่ดีมองในจุดที่เป็นประโยชน์มองในจุดที่มีคุณค่าแล้วท่านก็จะเปลี่ยนความรู้สึกได้แต่บางคนมองแต่ภาพที่ว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับมีเดวิลเข้ามาด้วยนะครับอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกในประเด็นของความรักเข้ามาด้วยนะครับความรักบางคนก็ยังไม่ลงตัวนะครับมีปัญหามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่คือประเด็นความรักที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับในส่วนของคนที่รอคอยความรักหรือว่าอาจจะเจอเจอปัญหาความรักที่มีคนแทรกซ้อนเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องโอกาสทิศทางอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้มี Hermit นะครับ Hermit คือนักบวช ผู้ที่จุดแสงสว่างให้ความหวังให้โอกาสรวมทั้งการเรียนรู้การพัฒนาที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับมุ่งไปที่การสร้าง ความเข้มแข็งของจิตใจการเรียนรู้การศึกษาธรรมะการสร้างสมาธิการทำบุญกุศลเหล่านี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่เจออุปสรรคนะครับลองคิดลองอยู่นิ่งๆทบทวนตัวเองตรวจสอบตัวเองหรือไม่ก็มีเวลาก็สร้างบุญสร้างกุศลตามโอกาสที่สำคัญสำคัญ แล้วท่านก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นพอถึงเวลาคับขันพอถึงเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านยังได้รับโอกาส ได้รับความช่วยเหลือได้รับข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆจากผู้ใหญ่จากคนที่มีความรู้ให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคได้ท่านจะพบกับความหวังพบกับแสงสว่างผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับมี Wheel of Fortune นะครับเส้นทางชีวิตพลิกได้นะครับ มีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมาก นั่นคือโอกาสของท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Wheel of Fortune ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญกุศลขึ้นอยู่กับอะไรที่เป็นปัจจัย หลายๆด้านเหมือนกันนะครับแต่แนวโน้มแล้วท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่ดีขึ้น การงานก็จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสได้การเงินก็จะมีโอกาสดีมากๆได้รับโชคลาภมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากๆนะครับคนที่รอคอยเงินจะสมหวังมีเหตุมีผลที่ท่านจะต้องได้รับเงินเข้ามาจำนวนมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินเหรียญการเงินที่ท่านรอคอยนั่นแหละท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำแนะนำเพิ่มเติมคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเป็นห้าไม้เท้านะครับห้าไม้เท้าเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าดวงดีจุดเด่นจุดเข้มแข็งมีนะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่เราจะเจอคนเยอะๆก็ต้องระวังเรื่องปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบมีเหตุมีผลและก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเส้นทางของการงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเติบโตมั่นคงได้แต่ว่าท่านต้องทำงานด้วยความทุ่มเทมีความรักมั่นใจสุดๆคือต้องการทำอะไรให้สำเร็จต้องลงมือทำทำแบบเต็มที่และท่านก็จะพบแนวทางที่ดีมีการจัดการบริหารดีๆมีแผนงานดีๆรองรับนะครับไม่ใช่ทำแบบ ไร้ทิศทางไร้ข้อกำหนดหรือว่าไม่มีแบบแผนใดๆนะครับท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสของการเงินก็จะตามมานะครับรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นมีการลงทุนมีการบริหารที่ดีนะครับรวมทั้งเปิดเส้นทางที่ดีๆของการเงินนะครับและส่วนหนึ่งของรายได้ก็จะมาจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลก็จะเป็นรายได้ที่ไม่เลวนะครับท่านก็ลองมองดูว่ามีความรู้ความสามารถมีอะไรที่พอจะทำเป็นอาชีพเสริมได้ไหมในช่วงนี้นะครับนั่นเป็นโอกาสดีของท่านนะครับส่วนประเด็นของความรักนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะมีผลตอบรับที่ไม่แน่ใจนักอาจจะมีผลตอบแทนที่ไม่ดีตามที่ท่านปรารถนารวมทั้งมีเรื่องของ การที่อาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักด้วยนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวจะมั่นคงในเรื่องของการงานแต่ว่าอาจจะมีเรื่องระหองระแหงของอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้เกิดข้อแทรกซ้อนมีตัวแปรเข้ามานะครับก็ต้องหนักแน่นและใจเย็นๆนะครับระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกันในส่วนนี้ด้วยนะครับส่วนทิศทางโอกาสนะครับโอกาสดีเยี่ยมนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงมีแสงสว่างมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีมากๆในเส้นทางของการงานและโอกาสดีในเรื่องของรายได้การเงินจะเปลี่ยนแปลงได้ดีมากจะมีเงินเข้ามาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใจเย็นๆระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทและอาจจะมีอะไรแทรกเข้ามาในรูปแบบที่เราไม่ต้องการด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะแนวโน้มโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ พี่น้องชาวราศีกรกฎทุกท่านทุกคนจงได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากอุปสรรคจากความล้มเหลวขอให้พบกับการที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคต่อไปได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองเกิดความมั่นคงมั่นมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จสมใจนึกสมใจปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ